สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลวาไรตี้นะจ๊ะวันนี้อยู่กับลุงญาติวันนี้อยู่กับรายการที่สุดแห่งฟุตบอลและวันนี้เรามาพูดถึง นะความเป็นที่สุดของนักฟุตบอลเหมือนเดิมนั่นก็คือความสูงนักฟุตบอลที่มีความสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งถึงสิบของโลกเอาละมามีใครบ้างแต่ต้องขออนุญาตออกตัวก่อนคือลุงอ่ะคงจะไม่สามารถบอกชื่อได้ถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ชื่อเขาอ่านไม่ออกมันชื่อภาษาอะไรรู้ลุงก็ไม่รู้จักพูดตรงๆเลยนะพูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงจะมีภาพประกอบในการพูดด้วยก็ดูในภาพประกอบเพิ่มเติมเอาด้วยนะจ๊ะ เอาละมา เรามาดูอันดับที่สิบจะเป็นนักฟุตบอล คนหนึ่งจากประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะคนนี้เขาสร้างชื่อตัวเองในฟุตบอลโลก เอ่อต้องเอ่อ โอวายวินฮาสอาจจะชื่อนี้นะอ่านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะขออภัยด้วยนะนี่นะที่ให้ดูนะตรงนี้เลยนะเห็นเห็นกันอยู่นะ เคยเล่นเป็นกองหน้าให้กับกิสทาซานนับตั้งแต่ตอนที่เขาปี สองพันสิบห้า เขาเริ่มเส้นทางฟุตบอลของเขาด้วยการเล่นให้กับ เมลดา เอฟ เค จากนั้นเขาก็ย้ายไปฟิตเดอร์ซานในอีกสองปีต่อมาซึ่งอย่างที่บอกชื่อทีมที่ลุงไม่คุ้นก็อาจจะพูดผิดเหมือนกันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นขออภัยตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เขาได้รับรางวัลสำหรับอาชีพสั้นๆของเขา กับเอ่อฮอนเวสทีมดิวิชั่นทีมแรกของนอร์เวย์เนื่องเอ่อนอกจากการปรากฏตัวของเขาในสโมสรฮอสแล้ว ยังเล่นให้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของนอร์เวย์อีกด้วยด้วยความสูง สองจุดศูนย์สาม เมตร สอง เมตรก็คือสองร้อยสามเมตรอะพูดง่ายๆเฮ้ยสองร้อยขออภัยสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามเซนติเมตรเออสูงมั้ยล่ะลุงนี่ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะเข้าสองร้อยสามอะเท่าไหร่อะโอ้โห ห่างกันบานเลยนะ ห่างกันสี่สิบเซนนี่กูก็ต้องแง่หน้าคุยนะคนเนี้ยเขาเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะในโลกด้วยนะอ้าวเนี่ยดูหน้าไปแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าเออในดูหน้าเข้าไปนะ <laughs> อันดับที่เก้า Iversen กองหลังชาวนอร์เวย์ ก็ต้องบอกว่าตัวเขาว่าไม่เคยเล่นนอกประเทศนอร์เวย์เลยตลอดอาชีพการทำงานของเขาเขาเริ่มเส้นทางการเล่นให้กับ โอลาเอิร์สและฟิสเอ่อเฟิร์ส สเต็ก ไอ แอล อ่านยากอะบางทีมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็ยังพออ่านได้นะเมื่อตอนเด็กๆปัจจุบันเขาเล่นให้สโมสร ฮาร์สโลแลนด์ ของนอร์เวย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จุดสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลของเขาคือเมื่อเขาเล่นให้กับแชมป์ เอ่อแชมเปี้ยนแชมป์ลีกนอร์เวย์เบิร์ดกิเมียนในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ด้วยความสูงที่ไม่มีใครเทียบได้ก็คือ สองร้อยสาม เซนติเมตรโอ้โหโคตรสูงห่างกันลูกโอ้ยสี่สิบเกือบไม่สี่สิบ เออสามสิบอ่ะยังไม่ไม่บรรทัดหนึ่งนะไม้บรรทัดหนึ่งนะโอ้โห สุดยอดเขาก็เลยเป็นนักเตะที่มีความสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลคนหนึ่งเลยทีเดียวสองร้อยสามมึงสูงกันยังไงวะพ่อแม่มึงให้กันยังไงวะกูอยากรู้ เออ มา ต้องเครื่องบอกว่าอันดับที่สิบและอันดับที่เก้าเนี่ยก็สูงเท่ากันนะ สองร้อยสามเซนติเมตรทั้งคู่เลย อันดับที่แปด เคแจ็คปีเตอร์โอเปียน เอ่อสูงสองร้อยสามเซนติเมตรเท่ากันโอ้โหยังไม่เคยเจอคนสูงกว่านี้นะอย่าสูงกว่านี้นะสูงกว่านี้กูไม่ไหวแล้วนะตอนนี้โอเคนะสองร้อยสาม โอเคนะโอเคเป็นนักบอลชาวนอร์เวย์อีกคนหนึ่งนะจ๊ะเค เอ่อ เคเจลปีเตอร์อมซันได้รับคำชมจากผลงานของเขากับสโมสรที่เขาเล่นอยู่ของนอร์เวย์เป็นดิวิชั่นลีกเอ่อสามของนอร์เวย์ในฐานะผู้รักษาประตูที่ ความสูงขนาดนี้เขาคือคนที่สิบ เขาคือหนึ่งในสิบนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นอกเหนือจากที่เราพูดกันมาแล้วเขายังเล่นให้สโมสรอื่นๆอีกหลายแห่งเช่น ผู้ชนะในพรีเมียร์ลีกนอร์เวย์ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม ในตอนนั้นอืม แล้วก็เป็นผู้ชนะในอะไรหลายๆอย่างถ้าเขายังได้เข้าร่วมการแข่งขัน หลายรายการสำหรับสโมสรของเขาด้วย แม้จะมีฤดูกาลที่ดี <coughs> ในลีกล่างของนอร์เวย์แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฟุตบอลโลกอย่างที่ว่าจากคนเรามันอยู่ในดิวิชั่นที่ค่อนข้างจะ ลึกลงไปหน่อยก็จะลำบากนิดนึงนะอืม เอาละเมื่อกี้สอง สองร้อยสามเซนติเมตรหมดเลยนะ คนที่เจ็ดจ้ะ Costel Pantilimon โอ้โหนี่ครูกูอ่านอะไรเนี่ยเออ Costel Pantilimon นะจ๊ะความสูงอยู่ที่สองร้อยสามเซนติเมตรเท่ากันเลยเฮ้ยนี่กี่อันดับกี่อันดับนี้ความสูงเท่ากันหมดเลยนะ เขาเป็นนักฟุตบอลชาวโรมาเนียนะจ๊ะปัจจุบันเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับ เอ่อ เดนซิลิโป สโมสรในตุรกีเขาได้รับการยกย่องจากผลงานของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ในขณะที่เล่นให้กับซิตี้เขาก็กลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกหลังจากออกจากเอ่อทีมแล้วเขาก็ไปเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ที่ความสูง สองร้อยสาม เซนติเมตรเนี่ยปัจจุบันเขาเป็นนักเตะ สูงอีกแล้วในลีก เอฟ เอ ครับ เขาเป็นที่รู้จักในการขับขี่และสมรรถนะที่ดีนอกจากอาชีพของเขาแล้วนะเออเขายังขับรถเก่งด้วยนะเออ อ่า ปานตีใช่ป่ะอ่านว่าปานตีริมอนยังเล่นให้กับทีมชาติโรมาเนียตั้งแต่ตอนปี สองพันแปด ปัจจุบันเขาเป็นนักฟุตบอลที่สูงอยู่อันดับเจ็ดของโลก เฮ้ย มันก็สูงเกิน บางคนมันก็สูงจนโอ้เนาะไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะสูงอะสูงก็สูงนะ อันดับที่หก มากับความสูงสองร้อยสามเซนติเมตรเท่ากันโอ้โหหกอันดับนะสิบถึงหกอันดับสูงเท่ากันเลยนะก็คือลาซิน่าเดโอรานักฟุตบอลชาวไอวอรี่ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสร แบนดิมาเปอร์ของตุรกี ลาซิน่าโดดเด่นเมื่อโมนาโกซื้อเขาในปี สองพันสิบสี่ แต่เขาเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีในช่วงที่เอเวอร์ตันมาเยือน เออเขาตอนตอน เอ เอส โมนาโกเขาเล่นเป็นกองหน้าให้กับทีมเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกและกลายเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดเลยนะตอนช่วงนั้นน่ะ แล้วก็มีชื่อเล่นว่าอะไรมันอ่านไม่ออกจริงขออภัยด้วย เขาก็ได้ชื่อเล่นของเขาอย่างนึงก็คือเอออ๋อเจ เจน Gentle Giant กับ The Big Tree เนื่องจากความสูงของเขานะเขาสองเมตรเออสองเมตรสาม เซนก็เลยกลายว่าโอ้โหมีชื่อแบบชื่อในวงการเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับความสูงความใหญ่ของเขา เขาไม่เพียงแค่พึ่งพาขนาดของเขาเท่านั้นโอ้ยคุณพระประโยคนี้กูไม่ไม่นึกถึงความสูงเขาไม่เพียงแค่พึ่งพาขนาดของเขาเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความเร็วและพละกำลังของเขาด้วย ตัวเขายังเล่นให้กับสปอร์ติ้งด้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่เปิดตัวในลาลิก้าเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเจ็ดกลับเป็นหนึ่งนักฟุตบอลที่สูง ที่สุดและยังคงเล่นอยู่ใน ระหว่างประเทศด้วยโอ้โห สุดยอด อันดับที่ห้า ทอฮักแนอารอยกองหน้าชาวนอร์เวย์เฮ้ยนอร์เวย์สูงจังวะความสูงของเขาคือสอง ร้อยสี่เซนติเมตรเอาและสูงเพิ่มมาอีกหนึ่งเซนแล้วคนนี้อันดับห้าสูงกว่าเว้ยทำประตูที่น่าประทับประทับใจให้กับทีม อาเรซุส เอ เอฟ ในพรีเมียร์ลีกของนอร์เวย์ด้วยตำแหน่งของเขา กับสโมสรญี่ปุ่นยังได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลอีกด้วย ที่เขาสูงในขนาดนี้เป็นอันดับห้าของความสูงของนักเตะ อารอยถูกเรียกติดทีมชาตินอร์เวย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันเก้า ในฐานะสมาชิกชุดใหญ่ของเอเจนต์โอเซน โค้ชชั่วคราวในตอนนั้นแต่น่าเศร้าที่เขาเลือกลาออกจากทีมเพราะว่าอยากจะอยู่บ้านเพื่อรอดูลูกของเขาที่จะเกิดขึ้นนี่ไงคนแม่ง ที่สุดอะที่สุดของความรักจริงนะ อันดับสี่ หยางเผิงหยางเผิง ยังฉางเผิงเออหยางฉางเผิง สูง สองร้อยห้าเซนติเมตรเอาแล้วเว้ยอันดับสี่แล้วเว้ยสูงอยู่สูงอยู่ ในเอ่อนี่คือนักฟุตบอลที่มีความสูงที่สุดต่อมาซึ่งเป็นชาวจีนและเป็นที่รู้จักกันดีจากการคุมทีมเอ่อบอสตันเวนเดอร์เลอร์ในปี สองพันหก เมื่อเขามาถึงเขาได้รับฉายาว่า Chinese ปีเตอร์เขาในขณะที่เขาถูกพิจารณาอ๋อปีเตอร์เขาจำได้ใช่ป่ะนะกองหลังทีม เอ่ออะไรนะทีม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 อังกฤษอะสมัยก่อนอะเออปีเตอร์เขาจำได้ในขณะที่เขาถูกพิจารณาคดีหนึ่งเดือนในประเทศอังกฤษแต่เนื่องจากเขาไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างความประทับใจเขาจึงเดินทางกลับประเทศ <coughs> และเขาก็เล่นให้กับสโมสรจีนอีกหลายแห่งปัจจุบันเขาก็ยังเล่นให้อยู่กับพวกสโมสรจีน ดาราฟุตบอลจีนที่สูงขนาดนี้สูงเป็นอันดับสี่ของโลกว้าวก็เสียดายด้วยนะเนี่ยเหมือนเส้นทางบอลมันไม่ใช่ไปได้ทุกคนหรอกก็เข้าใจ เวนจาว เวอร์ซ่าผู้รักษาประตูชาวโครเอเชียปัจจุบันเล่นให้กับ เอ็น เค ออปิตาจาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุดด้วยอ่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกของโครเอเชียนอกจากนี้เขายังเล่นให้กับเอลา ซิกสปอร์ ของโซเอ่อของตุรกีด้วยนะจ๊ะอืม หลังจากเปิดตัวแล้วก็เล่นให้กับอีกหลายสโมสรในโครเอเชีย มีอีกหลายลีกเหลือเกินนะจ๊ะและเขาก็เป็น สาม อันดับที่สามที่มีนักเตะที่สูงที่สุดเพราะว่าเขาสูงถึงสองร้อยห้าเซนติเมตรเอาแล้วมาถึงอันดับที่สองของเรา พอลมิลเลอร์พอลมิลเลอร์เป็นกองหน้าชาวอังกฤษที่เล่นให้กับทีมเดวอเลสเวิลด์ของสกอตแลนด์ครั้งล่าสุดเขาเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีเนื่องจากผลงานของเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ ก็ต้องบอกไว้นะจ๊ะต้องยกทางออกเนื่องจากความสูงของเออมันมีช่วงที่แบบว่าหุยเข้าขอเข้าไม่ได้ก็เลยมีบางจังหวะบางสนามเขาก็ต้องแบบยกทางออกให้เพื่อให้ตัวพอมิลเลอร์เนี่ยเขาเข้าได้โอ้โหพูดแล้วก็ตลกนะเพราะว่าความสูงของเขาสูงถึงสอง ร้อยแปดเซนติเมตรเข้าสูงเยอะนะเว้ยหลังจากนั้นเขาก็เล่นให้กับ ฟอร์มาติ ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นอกจากนี้การเป็นนักฟุตบอลแล้วเขายังเป็นนักผจญเพลิงเต็มเวลาและทำงานที่ฐานทัพอากาศอีกด้วยสุดยอดผมให้กับคนนี้จริงๆนะ เออเขาจึงไม่แปลกกันที่เขาได้เป็นนักเตะที่สูงที่สุดอยู่อันดับสองและอันดับที่หนึ่งก็คือคริสลอฟเวนเฮล ผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอย่างเป็นทางการเป็นสุดยอดนักเตะอันดับหนึ่งวัดได้สูงสุด สองร้อยแปดเซนติเซนติเมตรเออเขาเริ่มต้นอาชีพในเนเธอร์แลนด์แล้วก็เป็นอดีตสโมสรก่อนเข้าร่วมทีมใหม่ พี เอส วี และเขายังเล่นให้กับทีมเบลเยียม อีกด้วยหลังจากนั้นเขาก็เข้าร่วมกับอีก ลีกหนึ่งแล้วก็เซ็นสัญญาสามปีในวันที่หกสิงหาคมสองพันเก้า นอกจากนี้เขายังเป็นลูกผู้รักษาประตูให้กับสโมสร เดลี่ไดนามอส เอฟ ซี สโมสรอินเดียซูเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ด้วยปัจจุบันก็เออ เขาก็ยังเล่นอยู่ในสโมสรเอ่อเบลกอโปรลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นผู้รักษาประตูที่ผอมเพรียวไม่จำเป็นต้องกระโดด เลยโอ้โหเพราะมันสูงสองร้อยแปดเซนติเมตรเอาละวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนี่คือนักบอลที่สูงที่สุดนะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเป็นไงบ้างสูงพอไหมละสูงขนาดนี้สวัสดีจ้า